วจีกรรมต่อพระ ตอนที่สอง ผรุสวาจา พูดคำหยาบ ผรุสวาจา คือคำพูดที่หยาบ ได้แก่การด่า การแช่งด้วยความไม่พอใจ หรือด้วยความโกรธเคืองเพราะสาเหตุใดๆก็ตาม ย่อมทำให้ความเดือดร้อนแผ่ขยายออกไป เพราะเป็นคำพูดที่เปล่งออกมาจากใจ ที่มีความเร่าร้อน ผู้ใดได้ฟังเข้าแล้ว ก็จะทนนิ่งอยู่ไม่ได้ ย่อมทำให้เกิดความไม่สบายใจ เจ็บแค้นใจ เหมือนบุคคลเป็นฝีหัวใหญ่ที่อักเสบ แถมยังถูกบีบให้แตกปะทุขึ้นมาฉะนั้น การกล่าวคำหยาบนี้ แม้ผู้ถูกด่าจะไม่ได้อยู่เฉพาะหน้าหรือตายไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นอกุศลกรรมบท คือเป็นบาปที่สามารถฉุดคร่าผู้กล่าว ให้ตกไปสู่อบายได้เช่นกัน การกล่าวคำหยาบ ทำได้ทั้งทางกายและทางวาจา คำหยาบทางกายเช่น เขียนหนังสือด่า หรือแสดงกิริยาอาการหยาบคายต่างๆ ที่ทำให้ผู้เห็นแล้วเกิดความเสียหาย รู้สึกเจ็บแค้นไม่สบายใจ ยิ่งถ้าไปด่าผู้มีอุปการะคุณเช่น บิดามารดาครูอาจารย์ หรือผู้มีศีลธรรม ได้แก่พระภิกษุเป็นต้น ย่อมมีโทษมาก ถ้าผู้ถูกด่าเป็นผู้ไม่มีศีลธรรม ก็มีโทษน้อย ยกตัวอย่างวิบากกรรมของผู้ที่ด่าพระ โดยว่าจ้างผู้อื่นให้ไปด่า ซึ่งเป็นเรื่องหญิงสาวผู้งดงามนางหนึ่ง นามว่า มาคันธิยา นางเป็นธิดาของมาคันธิยพราหมณ์ ในวันหนึ่ง พราหมณ์ผู้เป็นบิดาของนาง ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งงดงามด้วยพุทธลักษณะ จึงคิดว่าชายผู้นี้แหละ สมควรจะเป็นสามีของธิดาของเรา จึงให้ภรรยาแต่งตัวธิดาอย่างสวยงาม เสร็จแล้วก็นำเธอมา เพื่อจะมอบถวายให้แก่พระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมโปรดบิดามารดาของนางโดยสรุปว่า พระองค์ หลุดพ้นแล้ว ไม่ปรารถนาแม้ธิดาของมารซึ่งสวยสดงดงาม จะประโยชน์อะไร ด้วยธิดาของท่าน ที่มีสรีระเต็มไปด้วยมูดและกลีบ เราไม่ปรารถนาที่จะถูกต้องนางแม้ด้วยเท้า ด้วยพระธรรมเทศนานั้น ส่งผลให้บิดามารดาของนาง ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ส่วนนางมาคันธิยา เกิดความแค้นในพระพุทธองค์ ที่ทรงติเตียนรูปร่างของนาง จึงผูกอาฆาตเอาไว้ ภายหลังนางมาคันธิยา ได้ขึ้นเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนแล้ว จึงคิดแก้แค้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ว่าจ้างชาวเมืองให้เดินตามด่าพระองค์และพระภิกษุสงฆ์ด้วยคำหยาบต่างๆท่านพระอานนท์ฟังคำนั้นแล้ว ได้กราบทูลพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวเมืองพากันเดินตามรุมด่าพวกเรา เราหนีไปเมืองอื่นเถอะ พระศาสดาจึงตรัสถามว่า เราจะไปเมืองไหนล่ะอานนท์ พระอานนท์กราบทูลว่า ไปเมืองไหนก็ได้ที่คนเขาไม่ด่าพระเจ้าค่ะ เมื่อคนในเมืองนั้นตามด่าเราอีก แล้วเราจะไปที่ไหนกันอีกเล่าอานนท์ ก็ไปเมืองอื่นอีกพระเจ้าค่ะ พระอานนท์ทูลตอบ พระศาสดาจึงตรัสเตือนว่า อานนท์ การทำอย่างนั้นไม่สมควร เรื่องราวเกิดขึ้นในที่ใด ต้องให้เรื่องนั้น สงบซะในที่นั้นก่อน จึงสมควรจะไปในที่อื่น อานนท์ ก็คนที่ด่าเหล่านั้นน่ะ เป็นคนพวกไหนล่ะ พระอานนท์ก็ทูลตอบว่า เป็นพวกชาวเมืองทั่วไป กระทั่งถึงพวกทาสและกรรมกรพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสสอนว่า อานนท์ เราเป็นเช่นกับช้าง ที่ก้าวลงสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่พุ่งมาจากทิศทั้งสี่ เป็นหน้าที่ของช้าง ซึ่งก้าวลงสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำพวกคนที่ไม่มีศีล ก็เป็นหน้าที่ของเราฉันนั้นเหมือนกัน ตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงปลอบพระเถระว่า อานนท์ เธออย่าไปสนใจเลย พวกเขาจะด่าได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น ในวันที่เจ็ด ก็จะเลิกด่าไปเอง ซึ่งก็เป็นเช่นนั้น เมื่อครบเจ็ดวัน พวกเขาก็เหนื่อย เมื่อไม่ได้ค่าจ้างอีกก็หมดแรงด่าสลายตัวไป แต่วิบากกรรมกลับตามส่งผล ฉุดคล้าพวกเขาให้ไปเกิดในมหานรก หมกไหม้สิ้นกาลยาวนาน ในยุคปัจจุบัน ก็ไม่ต่างอะไรกันนัก เราก็จะพบเห็นได้จากสื่อต่างๆ ที่บ่อยครั้ง เสนอข่าวไปในทางจาบจ้วงพระสงฆ์ ใช้คำหยาบเรียกแทนชื่อพระ โดยไม่มีความเคารพในพระรัตนตรัยเลย ไม่ว่าพวกเขาจะด่าว่าเอง หรือจ้างวานให้ผู้อื่นด่าก็ตาม ย่อมมีวิบากกรรมคือ เมื่อตายแล้ว ต้องไปเกิดในมหานรก มีร่างกายใหญ่โต ถูกนายนิรยาบาล ใช้ก้านบัวเหล็กที่มีหนามย้อนหู แล้วก็จะถูกลากลิ้นออกมาตัด แล้วเฆี่ยนด้วยแส้ ให้ได้รับทุกข์ทรมาน ตายเกิดตายเกิดอยู่อย่างนั้นยาวนาน ถ้าด่าด้วยคำหยาบคายที่กล่าวถึงสัตว์ต่างๆหรือด่าด้วยการให้อวัยวะบางอย่างของตน สัตว์นรกนั้น ก็จะมีร่างกายคล้ายสัตว์ที่ตนด่า หรือมีอวัยวะ ที่เคยใช้ด่า งอกออกมาจากปาก หรืออวัยวะส่วนนั้น มีขนาดใหญ่โตน่าเกลียด สิ้นกรรมจากมหานรก มาถึงอุสุทนรก ก็จะต้องวิ่งผ่านต้นหนาม ถ้าไม่วิ่ง ก็จะมีอีกาปากเหล็ก มาคอยจิกตีทำร้ายให้วิ่ง สัตว์นรกต้องวิ่งเข้าไปในป่าหนามเหล็ก และก็จะถูกหนามทิ่มแทงร่างกาย ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมาน พอวิ่งผ่านป่าหนามมาถึงลานกว้าง ที่เต็มไปด้วยกรวดหนามเหล็กร้อน ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดักจับสัตว์นรก และดึงลิ้นออกมา ลิ้นนั้นก็จะยืดยาวออกมาด้วยแรงกรรม จากนั้น ก็จะลากดึงลิ้นสัตว์นรก ให้เคลื่อนที่ผ่านก้อนกรวดเหล่านั้น ให้ทุกข์ทรมานจนหมดกรรม เมื่อมาถึงยมโลก ก็จะถูกเจ้าหน้าที่ เอาตะขอเกี่ยวลิ้น แล้วนำไปแขวนที่ราวเหล็ก จากนั้นก็ตีด้วยกระบองหนามเจ็บปวดทรมานมาก หมดกรรมจากนั้น ก็จะมาเป็นเปรต มีรูปร่างหน้าตาเหมือนสัตว์ที่เคยใช้ด่า ตามตัวจะมีหนอนปากเหล็ก ชอนชัยคอยกัดกินร่าง ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน เปรตบางตัว ก็มีรูปร่างคล้ายอวัยวะ ที่ตัวเองเคยด่า ถูกหนอนปากเหล็กชอนชัยร่าง ต้องทุกข์ทรมานอีกยาวนาน มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะเป็นสัตว์ชั้นต่ำเช่น มดง่าม ต่อแตน ผึ้งเป็นต้น เพราะมีจิตคิดจะใช้คำพูดทำลายผู้อื่นให้เจ็บปวด ดีขึ้นมาหน่อย ก็มาเกิดเป็นสัตว์ที่มีเขี้ยว หรือสัตว์ที่ตนเองเคยด่าเขาเช่น งู ตะกวด หรือสัตว์พิสดาร มีลักษณะผิดปกติ สองหัวบ้าง ห้าขาบ้าง เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะไปเกิดเป็นคนป่า ที่มีความเชื่อว่า จะต้องเหลาฟันตนเองให้แหลมๆเพื่อความสวยงาม ดีขึ้นมาหน่อย ก็ต้องไปเป็นคนที่ถูกเขาด่า เขาว่า ด้วยคำหยาบคาย มีความเป็นอยู่อย่างลำเค็ญ ไม่มีความสุขเลย ดังนั้น จึงต้องคิดเสมอว่า การพูดดีมีแต่ประโยชน์ การด่าว่าร้ายนินทาผู้อื่น มีแต่โทษโดยส่วนเดียว จึงควรระมัดระวังคำพูด พูดแต่เรื่องดี ที่เป็นไปในทางสร้างสรรค์ โลกของเรา ก็สดใสสวยงาม จะน่าอยู่กว่านี้อีกมาก